สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของพ่อแต้ม วันจันทร์ที่ยี่สิบสอง พฤษภาคมสองห้าหกหก มื้อวันศุกร์หันของพ่อแต้มกะ ของพ่อแต้มเลขวิ่งกะ มาทั้งบนทั้งล่าง บนก็ออกเจ็ดสาม ล่างก็ออกแปดห้าเลขวิ่งพ่อแต้มมาทั้งบนทั้งล่าง เขาทั้งบนทั้งล่าง ส่วนจับคู่ของพ่อแต้มก็เข้าแปดห้าล่างตรงๆ เข้าแปดห้าล่างตรงๆของพ่อแต้ม ส่วนเลขวิ่งก็มาทั้งบนทั้งล่าง เราก็มาตามกันต่อ วันจันทร์ที่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองห้าหกหก จันทร์ยี่สิบสอง พฤษภาสองห้า หกหก ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาพ่อแต้ม บน เออเลขเลขติดเลขวิ่งก่อน เลข เลขติด เลขติดบนล่าง เลขติดบนล่าง เจ็ด แปด เก้า เลขประกบ หนึ่ง สอง สาม จับคู่บนล่าง แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม พ่อแต้มจับให้ หกคู่บนล่าง ถ้าพี่น้องบ่มักพ่อแต้มจับ หน่อยก็ จับเอาขั้นจับเอาเต็มคู่เต็มชุด มันก็สิได้ เก้าคู่ มันสิได้เก้าคู่ขั้นจับเต็มชุดนี่ได้เก้าคู่เก้าหางแต่พ่อแต้มจับให้แค่หกคู่หกหาง ส่วนเลขวิ่งเลขวิ่งบนล่าง เลขวิ่งบนล่าง หนึ่ง เลขวิ่งบนล่าง ให้หนึ่งกับสอง เลขวิ่งบนล่างหนึ่งกับสอง ส่วนตัวเน้นพ่อแต้มให้เน้นติดเจ็ด เน้นที่ติดเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม ส่วนตัวเน้น ลาวพัฒนาของพ่อแต้ม วันจันทร์มื้อแลงสองทุ่มครึ่ง อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับได้แอดขีดทวนในรอบ ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ยี่สิบสอง พฤษภาคมสองห้าหกหกของพ่อแต้ม ส่วนเลขติดเลขวิน เลขติดเลขวินบนล่าง ก็มีเจ็ดแปดเก้าแล้วก็หนึ่งสองสาม พ่อแต้มให้เน้นที่เจ็ด ส่วนเลขวิ่งกับหนึ่งกับสอง วิ่งลูดบนล่างหนึ่งกับสอง จับคู่ก็มีแปดหนึ่งแปดสองแปดสาม เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม ก็ให้เน้นอยู่ที่ติดเจ็ดได้อพี่น้อง เมื่อวันศุกร์กันก็ออกเจ็ดสามบน เลขล่างก็ออก แปดหาเนาะพี่น้อง กับบ่แน่บ่นอน เพราะว่าลาวพัฒนา มาตัวเก่าซ้ำได้ตัวเก่าก็มาได้ ถ้าบ่มักกะ ตัดออกก็สิเหลืออยู่ หาคู่เนาะพี่น้องถ้าบ่มักเจ็ดสามเพราะว่ามันออกแล้วก็ตัดออกไปก็ได้ ถ้าพี่น้องเฮามักเต็มคู่เต็มชุดก็จับเอาได้นี่หลักเก้า เก้านี่พ่อแต้มบ่ได้จับให้ถ้าเฮาจับเต็มคู่เต็มชุดมันจะได้เก้าคู่เก้าหาง ถ้าจับเก้ากับเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามนี่ก็จะได้เก้าคู่เนาะพี่น้องเนาะถ้ามักหลักเก้าก็จัดได้ เอาพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้แล้วครับเด้อ อันนี้คือแนวทางลาวพัฒนามักกระจัดขัดกระพาน เมื่อแรงสองทุ่มเคืองขอให้มันมัน สู่ผู้สู่คน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม